ครบรอบ 1 ปีการจัดตั้งวิทยสถานสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือธัชชานะคะ ก็มีการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนมุมมองงานวิจัย การพัฒนาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และก็ศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศค่ะ เพื่อสื่อสารผลงานและก็มุมมองในการพัฒนางานวิจัย นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่าการดำเนินงานในรอบ1 ปีที่ผ่านมาของธัชชา สิ่งสำคัญคือการสร้างเครือข่ายที่มีคนสนใจเป็นอย่างมาก มีมหาวิทยาลัยหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 40 แห่งเข้าร่วม เกิดความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของภูมิภาคสุวรรณภูมิ สามารถนำไปต่อยอดทางวิชาการและสร้างมูลค่าให้กับพื้นที่ เป็นหลักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และยังทำให้ไทยเป็นที่รู้จักในวงการวิชาการของโลกสำหรับเป้าหมายปีต่อไปจะนำองค์ความรู้ที่ได้มาขยายผลให้เกิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ เกิดการรวมกลุ่มของชุมชนเพื่อสร้างรายได้ สำหรับโครงการธัชชาเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนาบุคลากร ทางด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศ ไปสู่การสร้างคุณค่าและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของชาติ ซึ่งจะนำมาสู่การแก้ปัญหาการสร้างเทคนิคองค์ความรู้การพัฒนางานวิจัยใหม่ๆที่เชื่อมโยงสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันและอนาคต เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนผ่านการเชื่อมโยงประเทศไทยเข้ากับภูมิภาคและโลก